สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนเรื่องของการเตรียมด้ายเข็ม หรือว่าการร้อยด้ายเข็มนะครับ เอาไว้สำหรับการเย็บเครื่องแต่งกายโขนนะครับ ว่าจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ามันยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ จริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากครับ แต่ว่า มันมีวิธีการนะครับ ที่จะม้วนเก็บแล้วก็ดึงออกมาพร้อมใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ให้ ด้ายมันพันกัน พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมไป ก็ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์มี 3 อย่างครับ มีนี่ครับ ด้าย นะครับ เข็มนี้แพงมากเลยนะครับ ก็คือเขาขายให้ เล่มละ 5 บาท หมดนี้ก็ 50 นะครับ คือมีดหรือกรรไกรนะครับ วิธีการนะครับ เราใช้ ครับ ดึงเข็มออกมา 1 เล่มนะครับ เก็บไว้ก่อนแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันกลิ้งไปไหนนะครับ เดี๋ยวมันจะตำเท้าได้นะครับ ด้ายนะครับ มันจะมีส่วนที่มันเลยออกมาแบบนี้เนาะ ก็ตัดให้มันเรียบร้อยก่อนจะได้ร้อยง่ายๆนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ตัดให้มัน ร้อย ถ้าเป็น เอาแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแบบบ้านๆก็คือนี่ครับ ดึงออกมาเพื่อให้น้ำลายนะครับ มันไปรวมปลายเชือก ไม่ให้มันแตกกระจายเวลาร้อยเข็มนะครับ ก็จะได้ง่ายนะครับหมายนี้ครับ นี่อุ้ย <laughs> พาม <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็มี2วิธีคือรูดกลับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดปลายมันออกนะครับอย่างนี้ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนมือ เรียบร้อยให้มันออกมาประมาณนี้แล้วก็ เรียบร้อยครับ อย่าให้มันซ้ำรอย วิธีการนะครับ ดึงไปให้มันยาวแค่ไหนนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะย้ายยาวกันประมาณ 1 ช่วงไหล่ประมาณนี้ ดึงสุดแขน สุดแขนนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ สุดแขน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทบให้มันเท่ากันทั้งสองด้านนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัดครับ เรียบร้อยแบบนี้ เสร็จแล้วก็ม้วนปลายครับ ผูกปลายด้วยวิธีการ พันรอบนิ้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็รูด หนึ่งรอบแล้วก็ดึงครับ เรียบร้อย แบบนี้ นะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เวลาเราเย็บอะครับ พอเราดึงจนสุดแล้วอะมันก็จะได้ไม่หลุดนะครับ เห็นไหม แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็พันไปจนสุดเลยครับ 1 รอบแบบนี้ครับ พันรอบเอา4นิ้วเนี่ยแหละนะครับ ปึ๊บ พันไป จน อ้าวมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นขอโทษ นี่นะครับปึ๊บนะพันไปครับ ทบที่1ทบที่2พันไปเรื่อยๆครับจนสุด จนเกือบสุดด้ายเข็มที่เราเตรียมไว้นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับให้เหลืออยู่ประมาณนี้แล้วเราก็ออกมาจากนิ้วเราเนาะ แล้วก็ยังไงครับต่อนี่ครับจับ หันด้านข้างมาแล้วก็เอาด้ายเข็มที่เหลือเนี่ยที่เรายังไม่ได้พันเนี่ยครับ ม้วนไป ม้วนไปม้วนไปไม่ต้องแน่นนะครับให้หลวมๆแต่ก็ไม่ต้องหลวมมากนะครับแล้วเหลือประมาณนี้เหลือประมาณนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะได้ครึ่งหนึ่งพอดีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะได้ครึ่งหนึ่งพอดีเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสอดเข้าไปเอาตูดเข็มนะครับสอดเข้าไปในไอตัวที่เราพันตรงนี้เห็นไหมครับ สอดไปคือ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับปึ้งจบพอดี แค่นี้ครับเห็นไหม ง่ายนิดเดียว ก็เป็นอันเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วถามว่าเวลาเราใช้เราทำไงครับเวลาเราใช้เราก็หยิบขึ้นมา1อันแบบนี้ แล้วมือข้างหนึ่งนะครับ สมมุติข้างซ้ายแล้วกันจับตรงปมมันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับที่เราผูกไว้ตอนแรก แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็จับที่ปลายเข็มนี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็ดึงออก ติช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  เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใช้เย็บ เสร็จแล้วแต่ว่าวิธีการร้อยด้ายเข็มนะครับแบบนี้นะมันจะมี2แบบด้วยนะครับแบบนี้เราเรียกว่าด้าย2เห็นไหมครับมันทบกัน2ทบกัน1ครั้งเห็นไหมนี่คือด้าย2อีกอันนึงคือเป็นเรียกว่า ด้าย4ด้าย4เดี๋ยวเรามาพบกับคลิปหน้าว่าด้าย4ทำยังไงนะครับ พบกันคลิปหน้ากับการร้อยด้ายเข็มด้าย4กับคุกกุ้งไงจะใครละสำหรับคลิปนี้ไปลองทำกันดูนะครับสวัสดีครับ